แฟนๆอาจารย์ Junji Ito บอกเลยว่าห้ามพลาดครับเพราะคราวนี้เขาแต่งเป็นลายเส้นมังงะของอาจารย์
เรารู้สึกว่ามันเหมือนห้อมล้อมไปด้วยความหลอน
ก็มีการจัดแสงสีตะการตาสวยมาก
เหมือนนิทรรศการนี้ยกหนังสือการ์ตูนของอาจารย์ทุกเล่มมาไว้ที่นี่เลยค่ะ
ตอนแรกไม่ได้คิดว่าบรรยากาศมันจะหลอนขนาดนี้คุมธีมได้ดีมาก
ชอบโซนสุสานค่ะแล้วก็ตรงนั้นมันถ่ายรูปเล่นกับเพื่อนได้สนุกดีค่ะ
เหมือนจากมังงะเอามามันขยายใหญ่ๆก็รู้สึกแบบว่าเออสวยงามมาก
ถ้าเกิดว่าใครอยากมาถ่ายคอนเทนต์นะคะแนะนำเลยมาห้องแรกนะคะมันจะเป็นห้องที่แบบคือถ่ายมุมไหนก็จะติดภาพมังงะคือสวยมากๆเลย
ก็อันนี้ที่ได้ลองนะคะจะเป็นไอติมรส Red Velvet นะคะมีหน้าโทมิเอะด้วยอร่อยมากค่ะหอมมากอร่อยมาก
ของที่เขาขายในงานก็คือแบบว่ามีเยอะมากขึ้นแล้วก็น่าซื้อน่าสะสม
ชอบที่สุดเลยคือกระเป๋าค่ะนี่ <laughs> สวยมากแล้วเก็บของได้เยอะด้วย
มีที่ใส่กุญแจหอยทากด้วยค่ะ
ชอบสเก็ตบอร์ดค่ะเท่มาก
ที่ชอบมากๆเลยเป็นหมอนโทมิเอะค่ะหมอนโทมิเอะใหญ่มากแล้วก็มีร่มด้วยค่ะชอบร่ม
ตะกี้สะดุดตากล่องสุ่มนะครับมีหกกล่องอุ๊ยอยากจะเหมาเลยตะกี้อยากจะเดินไปเหมาเลยนะครับใครที่เดินมาเห็นกล่องสุ่มเนี่ยต้องจัดนะครับ
ชอบตรงที่เสื้อที่เขาทำมาสำหรับงานนี้เป็นเสื้อธีมนีออนโดยเฉพาะนี่ที่พวกเราใส่เนี่ย
ใช่ก็รู้สึกว่าเนี่ยมันเป็นปีนี้มันเป็นปีแบบเออแฟชั่นนีออนแฟชั่น
อย่าลืมมากันนะคะใครเป็นแฟนคลับของอาจารย์อยู่แล้วแล้วก็ชื่นชอบ
ผลงานอาจารย์ Junji Ito
สามารถมาได้ที่มาบุญครอง
แล้วก็สำคัญสุดฮะของในคาเฟ่อร่อยมากเลยอะ
Junji Ito Pop Up Store Thailand เปิดแล้ววันนี้มากันเยอะๆนะคะ